ข้างหลังผมก็คือเครนคีบติดหลังรถบรรทุกยี่ห้อ DongYang นะครับผม สเปคจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไป เครนยี่ห้อ DongYang นะครับผมจะเป็นเครนของสัญชาติเกาหลี ซึ่งผลิตที่เกาหลีนะครับผม เครน DongYang เนี่ยจะมีทั้งหมดสองแบบคือแบบสลิงและแบบคีบสำหรับเครนคีบนะครับผมจะมีทั้งหมดสองแบบคือหัวคีบบัวและหัวคีบไม้ ตัวนี้ของเรานะครับผมจะเป็นหัวคีบบัว แล้วเครนที่เห็นอยู่นี่นะครับผมตัวเนี้จะเป็นรุ่น SSN สามพัน นะครับผมตัวเนี้จะมีพิกัดการยกอยู่ที่ สี่จุดห้า ตันที่ สองจุดเก้า เมตร ตัวเนี้มีรัศมีอยู่ที่ เก้า เมตรเนาะมันจะยกได้ หนึ่งจุดห้า ตัน ตัวนี้นะผมจะมาพร้อมกับขาคู่หน้าที่มีความกว้าง สี่จุดเก้าเจ็ด เมตร และตัวนี้นะครับผมคือ oil cooler เนาะ oil cooler เนี่ยจะช่วยระบายความร้อน จะสามารถทำให้เราทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานเลยครับ อันนี้ที่เห็นคือถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผม ตัวนี้จะเป็นถังที่มีความจุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลิตร เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า แล้วนี่คือ top scene นะครับผม ข้างบนเนี่ยจะมี control ด้วย control เนี่ยสามารถบังคับควบคุมเครนได้เหมือนข้างล่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนขับอาจจะเห็นทัศนวิสัยที่มากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะปลอดภัยยิ่งขึ้น แล้วตัวเนี่ยจะมีสัญญาณเตือนอะไรที่มาจากเกาหลีนะครับผม จะคอยเตือนเวลาเรายกน้ำหนักเกิน หรือว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาครับผม แล้วตัวเนี่ยเราจะมี over limit มาด้วย ก็คือว่ามันจะหยุดการทำงานเมื่อน้ำหนักเกินไปครับ ตัวเครนเนี่ยจะใช้เป็น piston pump นะครับ หัวคีบบัวตัวนี้นะครับผมสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา จะมีหัวคีบบัว หก กีบเนาะระหว่างกีบในอะครับผมจะมีความกว้างที่ หนึ่งจุดหก เมตร แล้วก็กีบนอกเนี่ยถ้าวัดแล้วจะได้ หนึ่งจุดแปด เมตรสำหรับรุ่น SSN สามพัน ที่ทุกคนเห็นนะครับผมจะเป็นเครนคีบตัวที่ใหญ่ที่สุดของ DongYang เนาะแต่ถ้าใครอยากได้ไซส์เล็กกว่านี้เราก็มีอีกตัวนะครับผมซึ่งจะเป็นรุ่น เอส เอส สองพันสองร้อย สำหรับใครที่สนใจนะครับผมหรือว่าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่บริษัท เอเซียเครนนะครับผมจะอยู่บางนาตราดกมสิบแปดนะครับฝั่งขาออก หรือว่าติดต่อตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยก็ได้แล้วเจอกันครับ